รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าสัวหัวดิจิตอล ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
นี่คือรายการที่จะแนะนำความรู้ทางด้านดิจิทัลนะครับ เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในอาชีพของตัวเองได้นะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถมากขึ้นทำรายได้ได้เยอะขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ รายการของเรานะครับออกอากาศมาตลอดทุกสัปดาห์นะครับนำเสนอหลาย ๆ อาชีพมามากมายเลยนะครับ แล้วก็แต่ละอาชีพเนี่ยเราพยายามกระจายเพื่อให้เห็นผลว่าแต่ละอาชีพสามารถทำสิ่งใด แล้วจะช่วยให้งานการที่ทำอยู่นั้นดีขึ้นได้นะครับ เราพยายามกระจายแต่ละตอนให้มันมีความหลากหลายมากๆนะครับ
คืออาชีพเราเนี่ยเราก็แบบว่า ไม่ใช่แบบว่าเอาอาชีพแบบ top five หรือ top hit มาด้วยนะ
อ่า
อย่างสัปดาห์ที่แล้วเงี้ย
โอ้โห อะไรฮะ
ร้านซักรีดเงี้ย
นี่
เออมันก็เฮ้ย ก็ได้นะ
มันเป็นอีกแง่มุมหนึ่ง
แล้วแล้วสัปดาห์นี้มันจะอาชีพมันจะเป็นอะไรฮะแบบ
เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ให้มัน hardcore ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เราฉีกไปอีกวงการหนึ่งเลยฮะ
ไปอีกวงการเลยนะฮะ
ไปเป็นแบบว่าคนทำสนามฟุตบอลให้เช่า
โห
เป็นธุรกิจที่ ลงทุนสูงมากนะแต่เห็นเยอะมาก
ครับ
คุณเห็นเห็นบ่อยไหม
อืม
คือเราไปแทบทุกมุมเมืองตรงไหนเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นป้ายสนามฟุตบอลให้เช่า
เออ
จริงๆ ลงทุนสูงมากนะ
นั่นน่ะสิผมว่า
ไม่ คือมันเป็นอาชีพที่อ่าที่เอาง่ายๆ
หลายล้านอ่ะ
คุณต้องมีที่อ่ะ
เออ
พื้นที่นี้ต้องใหญ่เป็นไร่ขึ้นไป
อืม
จะทำสนามฟุตบอลมีสนามเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีสนามเล็กสนามใหญ่สองสนามสามสนาม
เออ
ใช่ไหมครับต้องใช้พื้นที่หลายไร่เสร็จแล้วก่อสร้างออกมาปูหญ้าเทียม
บอลโกหนูอะไรก็ว่าไป
ใส่หญ้าเทียมลงไปเนี่ยลงทุนหลายล้านบาทมาก
นั่นน่ะสิ
สุดท้ายนะครับ ปัญหาของอาชีพคนทำสนามฟุตบอลให้เช่า หลายคนจะเป็นปัญหาคล้ายๆกันเลย
คือ
คือลงทุนเยอะ รายได้ที่เก็บกลับมันน้อย
ไอ้ยา
และมันไม่สม่ำเสมอ มันเป็นทีมมันเป็นกีฬาที่เล่นคนเดียวไม่ได้
ใช่
คุณจะมาเตะคนเดียวได้ไหมล่ะ
มันซ้อมคนเดียวได้แต่มันแต่มันเล่นคนเดียวไม่สนุกอ่ะ
โอ้โห คุณเช่าสนามชั่วโมงละพันสองชั่วโมงละสองพันห้า เตะคนเดียว ก็ดูกระไรอยู่
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วคนที่มาเช่าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแย่งกันอยู่ในเวลา prime time
อ่ะ
เอาแค่ว่าเลยสี่ทุ่มไปอ่ะ
เอาแค่ อ่ะ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่มีใครเตะละ
อ่ะ
ก่อนหกโมงเย็นทุกคนก็ยังไม่มา
ก็ยังไม่มากัน
ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
อืม
ก็ไม่สร้างรายได้
อุ้ย
เวลาไม่ prime เนี่ยไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะฉะนั้น
โอ้
หนึ่งสนาม หนึ่งสนามจะทำเงินได้ตอนไหนหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
คือ
สองทุ่มถึงสี่ทุ่มรับลูกค้าได้แค่สองเจ้าเอง
เออ
ใช่ไหมฮะสมมติเจ้าหนึ่งเตะสองชั่วโมง
นั่นสิ เออ
อ่ะรับลูกค้าได้สองเจ้าสองเจ้านี้รายได้สักเท่าไหร่ สมมติชั่วโมงละอ่ะเต็มที่เลยพรีเมียมหน่อย
อ่ะ
ชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย
อ่ะ
อ่ะสองสองชั่วโมงแรกได้ ห้าพัน อีกสองชั่วโมงได้ ห้าพัน ได้วันละหมื่น
สามสิบวันอ่ะ ไม่ถึงด้วยเอา
ค่าใช้จ่ายมีเยอะอีก
ใครจ่ายเยอะอีก
ค่าน้ำค่าบำรุงสนามโอ้โหพนักงานดูแลค่าไฟ
เออ
ปัญหามันเยอะครับ
ครับผม
ต้องค่อยๆแก้ทีละเปลาะ
อืม
นะฮะอ่ะเรามาดูกันครับว่าส่วนใหญ่ปัญหาของทุกคนจะคล้ายๆกันคือลูกค้าไม่มากพอ
อืม
นะฮะแต่ทำยังไงให้มีลูกค้ามากขึ้น
อืม โอ้โหไอ้นี่
อันดับแรกช่วงเวลาไม่พราม
อืม
ราคาต้องไม่เท่าช่วงเวลาพราม
อ่า
มันต้องสร้างเลนราคาเพื่อให้คนสนใจ
อืม
ถูกไหมฮะเช่น สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น
อ่ะ
ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
โหน่าสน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 
อ่าอันนี้โดดงานเลยโดดงานเลยสี่โมงเลิกงานห้าโมงโดดงานสี่โมงเลย
อ่ะ โดดบ่ายสามเลยทำต้องใช้เวลาวอร์มก่อน
บ่ายสามเลยไปเตะบอลเลยไปเตะบอลเลยเพราะถูกลง
เออ วันต่อมาโดนเตะออกจากออฟฟิศเลย
อ่า <laughs> ใช่ไหมฮะ
อืม
วันธรรมดา ช่วงกลางวัน
อืม
ถูกมากๆเลย
ถูกอีก
ลงไปเลยคุณจัดราคาให้มันลงไปเลย
หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามห้าร้อยบาทอะไรสองร้อยบาทอะไรทำไปเถอะคืออย่างน้อยๆให้มีคนมาเล่น
เออ อืม
อ่าใช่ไหมฮะ กับอีกปัญหาหนึ่ง สมมติว่า เขาบอกว่าเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีมต้องมาเป็นกลุ่ม
อ่ะ
มาคนเดียวเล่นไม่ได้
อืม
จะแก้ยังไง
ผมว่าต้องรวมพลพรรค
อ่า
หมายถึงว่าสมมุติว่า
มันเหมือนมันเหมือนกับเวลาเราหาคนมารวมกันแล้วไปเช่า Netflix อ่ะ
อ่าอ่าอ่าต้องตั้งตั้งตีตั้งตี
เขาเรียกอะไร ตั้งที่
งั้นแปลว่าสนามต้องมี community เพื่อการตั้งตี
ใช่
อ่า
นะต้องมีการตั้งตี้ผมเชื่อว่ามันจะมีคนจำนวนมาก
อืม
ที่ไม่ได้มีทีม อาจจะมีสักคนสองคน อยากจะหาแก๊งรวมตัวกันแล้วไปเตะ
อืม
ใช่ไหมฮะอ้าววันนี้เรียกว่าลีกนานาชาติครับ
อืม
<laughs> เป็นศูนย์รวมของคนที่ไม่มีก๊วนนะฮะมารวมกันวันนี้เลยลงขันกันเก็บเก็บคนละหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ
มาเลยครับคุณมีหนึ่งร้อยบาทคุณมาถึงหน้าสนามจ่ายหนึ่งร้อยบาทแล้วคุณลงไปแล้วคุณก็ลงไปจอยกับเขา
อืม
เป็นทีมเพื่อนคุณเป็นทีมคนอื่นๆได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วย
เออ
รวมกันขึ้นมาเป็น community ตั้งกันไปแล้วไปเตะ
อืม
เป็นไงสร้างลูกค้าได้แล้ว
เออ
ใช่ไหมฮะหาลูกค้ามา fill ลงไปในช่วงเวลาใน schedule งานของเราเนี่ยให้มันเต็มได้
ทีนี้การจะตั้งตี้ให้มันสะดวกสะดวกเนี่ยมันจะต้องแบบต้องมีเหมือนระบบที่เอาไว้ลงชื่อพอสมควรนะว่าแบบว่า
ครับ อ่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นไลน์กลุ่มนะหรือ Facebook กลุ่มอ่าเอาคนที่แบบว่าชอบเตะบอลมาอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแล้วก็รวมๆกันปุ๊บเนี่ยสามารถตั้งตี้แล้วก็เกิดเป็นแมตช์เช่าสนามแล้วก็เตะได้
อืม
อ่าอันนี้คือแก้ปัญหาเรื่องคนเดียวเล่นไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะต่อมาครับ สนาม
อืม
สมมติช่วงเวลาตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น
อ้าวโห
มันหาลูกค้าไม่ได้จริงๆทุกคนทำงาน
มันเพราะมันทำงานอ่ะเออ
ไม่มีใครเข้ามาเตะหรอก
เออ
ผมถามหน่อยสนามฟุตบอลมีไว้เตะบอลอย่างเดียวเหรอครับ
แล้วจะทำอะไรในสนามฟุตบอลได้ครับ
เอามันเป็นสถานที่กว้างๆมันมีหลังคา
อ่า อืม
ครอบคลุมครอบ มันไม่ตากแดดตากฝน
โอ้โห
มันใช้ทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะครับ สิ่งเดียวที่คุณต้องมีคือคุณไม่ได้แบบว่าอ่ะผมมีสนามครับ คุณอยากจะมาจัดอีเวนต์ก็มาจัดไม่
อืม
คุณมีแค่สนาม คุณทำหน้าที่เป็นผู้ให้เช่าพื้นที่ทำอีเวนต์ไม่ได้
อ่ะ
คุณต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย
นั่นคือ
อ่ะมีชุดแสงสีเสียงไหมอ่ามีเวทีไหม stage
มีเครื่องเสียงไหม
stage สำเร็จรูปประกอบฟึบปึ๊บมี backdrop ขึ้นชึบนี่
อืม
บางคนมีจอ แอล อี ดี ด้วยประกอบได้ฟึบขึ้นมา ใช่ไหมฮะมีชุดไมค์มีชุดลำโพง
อืม อืม
แค่นี้คุณสามารถ support ลูกค้าได้ใน step หนึ่งละ
อ่ะ
บางคนมีทีมงาน
อ๋อ organizer
เป็นทีมงาน organizer เลย คุณอยากจะจัดอะไรคะอ่าคือบางทีมันไม่ต้องเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าเป็นงานที่เขาจะจัดอยู่แล้วก็ได้
อืม อ่าอ่า
เราไปชวนบริษัทห้างร้านที่อยู่แถวๆนั้นก็ได้
อืม
ปาร์ตี้ไหมบริษัทเนี่ยบางทีอาจจะมีสวัสดิการให้ลูกให้ลูกน้องอยู่แล้วว่าเอ้ยวันนี้เราอยากจะเลี้ยงข้าวเที่ยงแล้วเราอยากจะจัดเล่นเกมสันทนาการ
อ่ะ อ่ะ
จัดเลยเราเอาทีมเราเข้าไป support
เป็นแพ็กเกจ
เป็นแพ็กเกจแล้วมาจัดงานรื่นเริงแล้วให้ทุกคนมาใช้เวลาในช่วงเวลานั้น
อือหือ ทุกคนเต็มที่
ตกตกเย็นวิ่งวิ่งอยู่สะดุดน้ำแข็งที่หกจากตอนกลางวัน
ก็เคลียร์สนามก่อนสิโอ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยกวาดหน่อยกวาดหน่อยนะฮะ หรืออีกอันหนึ่งที่เขานิยมมาก
ครับ
เปิด Academy สอนฟุตบอล
อ่าใช่
นี่ลูกผมเนี่ยไปเรียนเตะฟุตบอลทุกเสาร์อาทิตย์
ใครเป็นโค้ชสอนครับ
ก็เป็นส่วนใหญ่เขาจะแบบว่ามีเครดิตนิดหนึ่งเป็นแบบอดีตทีมชาติ
อืมอืมอืม มีหมายถึงว่ามีวีซ่า master
ใช่
หลาย
ไม่ไม่ไม่มันบัตรเครดิต อันนั้นเขารับอยู่แล้ว
โอเค
แหมอันหมายถึงว่าคนคนสอนต้องมีแบบว่าเครดิตนิดหนึ่ง
มี background background ดี
ดูดูน่าเชื่อถือหน่อย เป็นอดีตทีมชาตินะฮะเรียกว่าจัดเป็น
อ่า
Academy สอนฟุตบอลก็ได้
อืม
กับอีกอันหนึ่งที่หลายคนมองข้าม จัดแข่งขันลีกฟุตบอลเองสิ
อ่านี่เลยทีม
คุณมีลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหม คุณมีลูกค้าเวลานี้เวลานี้เวลานี้คุณติดป้ายเลยนะฮะ สมมติสนามชื่อศุภเดช
ซูเปอร์สเตเดียม
ศุภเดชสเตเดียมขอเสนอนะฟุตบอลพรีเมียร์ศุภเดชแชมเปี้ยนชิพนี
ลีก นี่
นะฮะจัดเลยเอาถ้วยใหญ่ๆมาแล้วทุกคนที่มาเตะนี่แหละ
่
มาเจอกันเสาร์อาทิตย์แล้วมารวมกันแข่งรอบคัดเลือกเตะกัน
อ่ะ โอเค อ่ะ
สุดท้ายอีกอันหนึ่งอันนี้หลายสนามมีแล้ว
ครับ
อาจจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนแต่ทุกสนามบางสนามที่ยังไม่มีให้รีบทำติดกล้องรอบสนามครับ
ครับ อืมนั่นคือ
เวลาลูกค้ามาเช่าเตะฟุตบอล
ฮะ เออ
มีบริการถ่ายทอดสด
ไอ้ยา
Facebook Live นี
โอ้โห่
เป็นไง
ย
คนเราเนี่ยเวลาแบบยิงลูกอันสวยสดงดงามได้ เราอยากดูภาพช้าหรืออยากกลับไปดูภาพนั้นอีกทีหนึ่ง
อือหืออยาก replay มีมีมีระบบอะไรนะไอ้กรรมการอันนั้นชื่ออะไรนะ
มี วี เอ อาร์ด้วย
มีวี เอ อาร์ นะโอ้โหแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ลูกนี้มัน
ฟาวฟาวฟาว
ฟาวฟาวล้ำหน้า
ล้ำหน้า
อือหือ
นะ เดี๋ยวนี้หลายสนามให้บริการนี้นะครับ คือแถมไปในชุดเลย
เออ
คุณจ่ายค่าเช่าเนี่ยเราไลฟ์ให้เลยอยู่ในเพจเรา
อือหือ
แล้วเพจก็มีคนเข้าด้วย เพราะอะไรทุกคนที่เตะแล้วต้องตามมาดู
ใช่ โอ้โห
นะจะเป็นคลิปอัดไว้หรือจะเป็นไลฟ์สดก็ได้
อ่ะ
แล้วกล้องเนี่ย เดี๋ยวนี้คืออ่ะถามว่าอู้ต้องไปทำ production ติดตั้งกล้องอะไรเหรอ
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาไลฟ์นะครับเขาในสนามเนี่ย มันไลฟ์ได้แบบว่าใช้กล้องเป็นกล้องวงจรปิดก็ได้กล้อง ไอ พี ที วี ก็ได้ติดค้างไว้เลย
อืม
fix ไว้เลยครับไม่ต้องไป set up อะไรเลย
อ่ะ
แล้วก็ดึงสัญญาณมาเข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็ไลฟ์ผ่านได้
โห
ใช่ไหมฮะง่ายมากง่ายสุดเลยคุณเอาโน้ตบุ๊กไปตั้งริมสนามแล้ว เว็บแคมตัวหนึ่งพลิกกลับไปแค่นั้นก็ทำได้แล้วสมมุติใครอยากจะเริ่มต้น
อ่ะ อืม อันนี้คือเวอร์ชัน basic สุดๆเลยนะ
basic สุดๆคือกล้องเดียวแต่ถ้าจะทำให้แบบได้ใจกันนะคุณต้องมีกล้องรอบทิศทางเลย
อ่ะ อ่ะ อือหือ
อ่ามีหลังโกอันหนึ่งมีตรงกลางสนามอันหนึ่งใช่ไหมฮะมีฝั่งโน้นอันหนึ่งนะแล้วก็มีกล้องกว้างกล้องแคบคนวิ่งไปเนี่ยก็สลับให้มัน
อือหือ
auto สลับก็ได้ตั้งให้มัน auto สลับสลับภาพไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะมันก็สนุกเลยคราวนี้คนก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นี่เดี๋ยวช่วงแอปและเครื่องมือเราจะแนะนำว่าคุณจะสามารถใช้เว็บแคมหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรในการทำถ่ายทอดสด
อืม อืม อ่า
ให้ลูกค้าได้บ้างวิธีดึงภาพจาก ซี ซี ทีวีหรือว่าดึงภาพจาก
action cam ต่าง
ไอ พี Camera
ๆอืม
ดึงสัญญาณภาพมาเข้าโปรแกรมไลฟ์ทำยังไง
โอ้โห
นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูในช่วงแอปและเครื่องมือกันครับ ช่วงแอปและเครื่องมือสำหรับคนที่ทำสนามฟุตบอลให้เช่านะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยอยากจะถ่ายทอดสดลูกค้าที่มาเตะฟุตบอล
เออ
ง่ายสุดเลยคือเว็บแคม
ต่อคอม
อ่าใช่
รันโปรแกรม
คืออย่าไปคิดลึกบางคนบอกโอ้ต้องซื้อ ดี เอส แอล อาร์ มาคุณมี ดี เอส แอล อาร์ คุณต้องมีขาตั้งกล้อง
เออ
คุณต้องมีคนคอยควบคุมกล้องอันนี้ง่ายสุดครับคุณเอาเว็บแคมเว็บแคมเนี่ยเป็นเว็บเป็นกล้องที่สามารถทำงานยาวๆ
อ่ะ
อ่าคุณจะคุณไปซื้อพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เดี๋ยวต้องมีปัญหาอีกแบตหมด
ความร้อน เออ แบตหมด
record นานๆก็ไม่ได้ถ่ายเปิดเซ็นเซอร์นานๆก็ไม่ได้กล้องแบบนี้เหมาะสุดครับเป็นกล้องที่สามารถทำงานได้นานๆระดับ
อ่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆใช้กล้องมุมเดียวไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่ะ
นะฮะหรือจะใช้อีกแบบหนึ่งเคาะหน้าต่อไปครับอ่ะอันนี้คือใช้คู่กันก็คือโปรแกรม โอ บี เอสอ่า
โอ บี เอส เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Open Broadcast System นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะเป็นเหมือนสตูดิโอออกอากาศเล็กๆได้
ครับผม ใช่
คุณ insert ภาพ insert ฟอนต์ ใส่ซุปเปอร์ข้างล่าง
น่า
ตัดต่อภาพ เปลี่ยนสี
น่า
ใส่ภาพกล้องหลายๆตัวเข้ามาซ้อนกัน
ใช่
อะไรเงี้ยครับได้หมด
ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็เป็นโปรแกรมที่จะเอาไว้ช่วยคุณถ่ายทอดสด
อืม
เวลาที่คุณต่อกล้องเว็บแคมหรือกล้องชนิดอื่นๆเข้ามาที่คอมพิวเตอร์แล้ว
อืม
นะฮะจะส่งภาพเหล่านั้นออกไปยัง Facebook Live YouTube หรือออกหลายๆช่องทางพร้อมกันก็ต้องใช้โปรแกรมตัวนี้ข้อดีคือเป็นโปรแกรมฟรีนะฮะใช้งานได้ฟรีเลยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันมากมายเพียงพอที่คุณจะใช้งานได้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของบางคนบอกว่างั้นใช้กล้องเป็น
เออ
ไอ พี Cam เลยได้ไหมติดยึดกับเสาเลยอยู่กับตามตามตำแหน่งต่างๆของสนามใช้หลายๆกล้องเลย
อ่า อืม ครับ
อ่าอันนี้ก็ใช้ได้ครับแต่มันจะมีเทคนิคว่าแล้วเราจะเอาสัญญาณภาพจากตัวนี้ยังไง
อ่า อืม
ไอ พี Cam เนี่ยเขายิงสัญญาณภาพขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ต ให้เราดูผ่านแอปได้
อืม
ใช่ไหมครับ มันจะมีโปรโตคอลหนึ่งครับที่เราสามารถดึงลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์เราเพื่อเอาไปไลฟ์ได้
จริงๆมันคือเป็นโปรโตคอลมาตรฐานที่บรรดาพวกอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สัญญาณภาพเนี่ยใช้ในการ
ครับ ใช่ครับ
stream ภาพออกมาแล้วเอาไปใช้ต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ อ่าส่วนใหญ่เทคนิคที่เขาใช้นะครับก็คือ อาร์ ที เอส พี
อืม
อ่าเป็นการส่งสัญญาณภาพ แล้วส่งมาที่ไหน ส่งมาที่โปรแกรมอย่าง วี แอล ซี ครับ วี แอล ซี ก็จะมีโหมดเมนูที่ดึงภาพมาจาก network ได้
อืม
โดยใช้ อาร์ ที เอส พี ตัวนี้แหละ พอคุณดึงภาพมาที่ วี แอล ซี ได้แล้วเนี่ย คุณก็ไปตั้งใน โอ บี เอส ครับว่า Input คือโปรแกรม
อ่ะ
วี แอล ซี
เออ
ภาพจากกล้อง ไอ พี ที วี ของคุณก็จะมาที่ โอ บี เอส คราวนี้คุณมีกี่กล้องครับ คุณก็ add เข้าไปเลยครับ เป็นซอสเพิ่ม แล้วคุณก็ตั้งโปรแกรมให้มันสลับ
อืม
ภาพเองอัตโนมัติก็ได้นะฮะ ทุกๆ ห้า วินาทีเปลี่ยนมุมอ่า
แต่ไม่ใช่ว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวมันจะเปิดให้ให้ไปดึงเอา อาร์ ที เอส พี นะครับก็ดูยี่ห้อไปแล้วกัน
อ่า ดูยี่ห้อหน่อยนะฮะก็มีหลายยี่ห้อที่ทำได้
อ่า
หลายยี่ห้อที่ทำไม่ได้
ครับ
ต้องเลือกสักนิดหนึ่งนะฮะ วิธีนี้ง่ายๆครับ คุณจะได้กล้องหลายๆมุมอยู่ในรอบสนาม
อืม
แล้วก็เป็นกล้องที่ตำแหน่ง fix ไว้เลย ยึดติดกับเสาไว้เลย
เออ
ไม่ต้องดูแล ไม่ต้อง maintenance ไม่ต้องมีคนคอยควบคุม
อืม
มันจะเป็นกล้องอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างค่อนข้างดีแล้วทนทานด้วยพวกนี้ทนแดดทนฝน
เออ
ทนทุกสภาวะ
ก็คือซื้อรุ่น outdoor มาใช้นะครับไม่ใช่ซื้อไม่ใช่ซื้อ indoor มาแปะ outdoor นะ
<laughs> ซินดอแบบมีมอเตอร์ด้วย โอ้โดนแดดทีมอเตอร์หมุนไม่ไปเลย
เออ
<laughs> ลองดูนะครับ หลังจากช่วงแอปและเครื่องมือนะครับ เราก็จะเข้าสู่ช่วงของสกู๊ปพิเศษในรายการนะครับ ซึ่งช่วงนี้หลายคนชื่นชอบมาก เพราะว่ามีการเตือนภัยในรูปแบบต่างๆทำให้เราระแวดระวังภัยที่จะมาถึงตัวเราได้
ครับ โอ้
บางคนเนี่ยโลกสวยคิดว่าโลกดิจิทัลโลกไซเบอร์เนี่ยมีแต่เรื่องสวยงามมีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหมดเลย
อ่ะ
อย่าลืมในนั้นมีโจรอยู่ด้วยครับ
ครับผม
มีแฮกเกอร์อยู่ด้วยโอ้โห
อืม
นะฮะ ก็ลองไปดูกันครับกับช่วงเตือนภัยไซเบอร์
สนามฟุตบอลสถานที่ที่รวมไว้ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบกีฬา ในสนามฟุตบอลเราจะได้เห็นความมันของเกม นอกสนามเราจะได้เห็นสีสันจากกองเชียร์ ภาพที่คุ้นเคยแฟนบอลมักเป็นดังนั้นเสมอ แต่ธุรกิจมีขึ้นมีลงตามแต่ปัจจัยจะอำนวย สนามฟุตบอลให้เช่าธุรกิจที่เกิดจากความรักในกีฬาและความฝันอยากทำธุรกิจ ก่อตัวเป็นสนามฟุตบอลให้เหล่าผู้ที่ชื่นชอบกีฬาชนิดเดียวกัน มาสร้างประสบการณ์ไปกับแมตช์กระชับมิตรในกลุ่มเพื่อน ท่ามกลางปัจจัยเศรษฐกิจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ การทำธุรกิจจึงไม่อาจคงความจีรัง ดั่งความนิยมในใจของแฟนๆไว้ได้เสมอไป ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา สิ่งที่เคยนิยมก็อาจผันไปแปรเปลี่ยนตามวันและเวลาที่ผ่านเลยไป สำหรับธุรกิจให้เช่าสนามฟุตบอลจะเตรียมรับมืออย่างไร ถ้าวันหนึ่งลูกค้าที่มักมาเล่นอยู่เสมอ กลับห่างหายไปไม่เหมือนเมื่อก่อน เราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรได้บ้างตามสไตล์เจ้าสัวหัวดิจิทัล สำหรับสนามไหนลูกค้าซบเซาลองค่อยๆพิจารณาไปทีละส่วน เริ่มจากต้นทุนที่สนามต้องแบกรับในแต่ละเดือน ลองดูว่าสนามต้องมีรายได้เข้ามาแค่ไหนถึงจะอยู่รอด และมาเริ่มที่ตัวสนามว่าทุกวันนี้ใช้งานสนามคุ้มค่าแล้วหรือยัง ลูกค้าที่มาเช่าสนามเพื่อเล่นกีฬา ส่วนใหญ่มาช่วงเวลาไหนและวันไหน ในช่วงเวลาที่สนามว่างเราสามารถเสริมรายได้จากสนามได้หรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องการจัดการสนามให้คุ้มค่านั่นเอง ทุกวันนี้หากจะรอให้มีการเปิดแมตช์นัดซ้อมแข่งกันอย่างเดียวคงลำบาก ทางออกเรื่องนี้คือการเปิดสนามให้เช่าทำกิจกรรมอื่น อย่างสถานที่ถ่ายทำรายการ จัดงานอีเวนต์ หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่ต้องการใช้พื้นที่สนาม ในอนาคตเราสามารถเปลี่ยนสนามซ้อมเป็นโรงเรียนฝึกสอนให้เด็กๆ และเยาวชนได้ รวมถึงผู้ที่สนใจ เปิดเป็นคอร์สสั้นๆ จัดหาครูฝึกสอนพื้นฐานกีฬา รูปแบบนี้ต้องอาศัยเวลาพอสมควรที่จะทำให้คนรู้จัก และทำให้สนามเราติดตลาด สนามให้เช่าของเราครบวงจรด้านกีฬาหรือยัง เมื่อลูกค้าเข้ามาที่สนามจะได้รับบริการอะไรบ้าง แน่นอนมีสนาม มีล็อกเกอร์ ห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ มีบริการอาหารเครื่องดื่ม หรือถ้าพอมีกำลังลงทุนทำเป็น sport club เสริมเข้ามา เพื่อดึงกลุ่มคนรักสุขภาพ ด้านในจัดทำสโมสรจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์กีฬาเพื่อเพิ่มรายได้ จัดสถานที่ไว้เป็นส่วนๆ ไม่จำเป็นเพื่อมาเล่นกีฬาอย่างเดียว อาจแวะมารอเพื่อน ทานข้าว มีมุมพักผ่อน พบปะกันเป็นต้น สุดท้ายลองนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการ บริหารสนามให้เกิดความทันสมัยและน่าเชื่อถือ เริ่มจากก้าวแรกที่ลูกค้าเข้ามาติดต่อสนาม นอกจากการโทรศัพท์แล้ว ทางสนามยังสามารถทำระบบจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า โดยลูกค้าสามารถดูได้ว่าสนามว่างวันไหนบ้าง สินค้าที่ขายในสโมสรก็จับใส่ไว้ในบริการออนไลน์ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกมากขึ้น เรียกได้ว่าช่องทางออนไลน์ ลูกค้าสามารถรู้ทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับสนาม นอกจากบริการด้านสถานที่แล้ว ถ้าทำเป็นคอนเทนต์ออนไลน์เกี่ยวกับกีฬาด้วย ก็ดูจะเข้าท่า ความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกหนัง สาระดีๆสำหรับคนรักสุขภาพและอื่นๆ ที่คิดว่าลูกค้าจะสนใจ ตบท้ายด้วยโซเชียล ช่องทางการกระจายข้อมูลและเข้าถึงกลุ่มลูกค้า สร้างเนื้อหาน่าประทับใจ และบริการออนไลน์ที่หลากหลาย ทั้งตอบคำถาม รับจอง สมัครคอร์ส สั่งซื้อสินค้า การชำระเงินที่สะดวกสบาย ความครบวงจรในรูปแบบนี้จะทำให้จากจุดเริ่มต้นที่ทำเป็นสนามฟุตบอลให้เช่าอย่างเดียว ในอนาคตอาจเป็นสปอร์ตแลนด์สำหรับคนชื่นชอบกีฬาและรักสุขภาพก็เป็นได้ และข้อควรระวังเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล ก็คือระบบหลังบ้านที่เราเตรียมไว้ อย่างระบบจองสนามจะต้องใช้งานได้จริงและมีความเสถียร และการทำสถานที่ให้มีความครอบคลุมหลากหลาย เช่นนี้ต้องอาศัยการประชาสัมพันธ์ที่ดีมีหลักการ และต้องใช้เวลาพอสมควร หากไม่มีความชำนาญในการทำการตลาดออนไลน์ ก็จะทำให้เสียเวลา และไม่เห็นผลกับเทคโนโลยีที่เลือกใช้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล ก่อนจากทิ้งที่อยู่ไว้สักนิดนึงเผื่อคุณอยากจะติดต่อรายการเรานะครับนี่คือรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลนะครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์นะครับให้คุณเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็มี Facebook ครับเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัล เข้าไปพูดคุยสื่อสารได้นะครับบอกว่านำเสนออาชีพนี้บ้างสินำเสนอในแง่มุมนั้นบ้างสิอยากจะรู้จังเลยนะครับเราจะได้เอาสิ่งที่คุณต้องการมาขยายความได้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมกับอาจารย์ศุภเดชจะมานำเสนออาชีพอะไรติดตามต่อไปครับสวัสดีครับ
รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลตอน ยี่สิบสี่ ครับพบกับอาชีพช่างภาพครับแหมเป็นอาชีพที่หลายๆคนก็เป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะมาดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือในด้านโลกดิจิทัลเนี่ยจะช่วยให้อาชีพช่างภาพเนี่ยเก่งขึ้นและดีขึ้นได้อย่างไร ติดตามชมกันนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงจากหลายสิ่งหลายอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้อาชีพนี้ลดทอนความสำคัญลง
อ่ะ อ่ะ
นั่นคืออาชีพช่างภาพ สมัยก่อนนะอาจารย์ศุภเดช
อืม
อยากจะถ่ายรูปสวยๆเนี่ย
เออ
ชาวบ้านตาดำๆอย่างเราเนี่ยทำไม่ได้ต้องไปเรียกช่างภาพเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วสวยหนึ่งคืออุปกรณ์กล้องสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมฮะ
นี่แหละฮะ อืม ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของช่างภาพถ้าคุณอยากจะให้คนรู้จักคุณและคุณมีฝีมือแค่ไหน
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดคือ portfolio ครับ
ก็คือ อะไรนะแฟ้มสะสมผลงานของคุณอะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นแฟ้มออนไลน์ไง
ใช่ อ่า
เอาเข้าจริงการมาของเทคโนโลยีไม่ได้ทำให้อาชีพช่างภาพสั่นคลอนแต่อย่างใด อย่างที่หลายคนกังวลว่าเทคโนโลยีการถ่ายภาพใหม่ๆที่ทำให้การถ่ายภาพง่ายขึ้น ซ้ำยังจะช่วยให้การได้มาซึ่งภาพถ่ายแต่ละภาพง่ายกว่าสมัยก่อนมาก ผู้คนจึงไม่จำเป็นต้องใช้ช่างภาพอีกต่อไป จากการมาของเทคโนโลยีดิจิทัล